สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆ ตัวพิเศษครับกับ Altis รถบ้านแท้ ตัวนี้เป็น 2.0G สภาพเดิมโรงงานครับ ชุดแต่งรอบคันสวยๆ ล้อลงมางามๆครับ ตัวนี้คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ 229,000 บาทนะครับ ราคานี้ได้เลยครับ ผ่อน 4,200 โดยประมาณผ่อน 6 ปีครับ รถสวยๆ สภาพเดิมครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ตัวนี้เรียกว่าถ้าใครชอบ Altis นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็น 2.0 นะครับ สภาพสวยๆ ใครที่ชอบนะครับ แรงดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวครับ ทรงสวยๆ สภาพงามๆ สีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับ ใครที่สนใจไปเช็คชมดูรถมินบุรีครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จะจัดไฟแนนซ์หรือจะจัดสดก็จะส่งให้ท่านได้ถึงบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยสภาพนี้นะครับ การันตีว่า งามจริงๆครับ 2.0G นะครับ ใครที่ชอบก็ไปชมดูได้ครับ นี่เลยครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ทรงงามๆภายในภายนอกครบเครื่องเลยครับ ใช้งานได้เลย เอกสารครบถูกต้องครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือคว่ำเป็นรถบ้านแท้นะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกครับ สวย กว้างขวางนั่งสบาย ภายในงามๆ ภายนอกก็งาม คันนี้ดูแลง่ายครับ ก็ใช้อะไหล่ของ Altis โดยทั่วไปนะครับ ทั้ง 1.8 หรือ 1.6 ก็ใช้อะไหล่ได้ครับ คันนี้เป็น 2.0G โรงงานนะครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบ Altis ชอบความแรงก็มาดู Altis ก็ได้นะครับ หรือท่านจะเอาไปติดแก๊ส ก็คุ้มครับ แรงและก็ทนดูแลก็ง่ายครับ รับรองว่าใช้กันได้ยาวครับ ใช้ได้ยันลูกบวชนู่นแหละครับ โดยปกติแล้วแท็กซี่เขาวิ่งกันคันหนึ่งก็ต้องมีล้านกิโลนะครับ คันนี้สภาพกริบๆแบบนี้วิ่งไปแค่ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ถูกใจชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ก็ไปเช็คไปชมนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ 229,000 บาทครับ ราคานี้เลยครับ พิจารณาดูนะครับกับรถสวยๆสำหรับ Altis นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2009 เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบสภาพสวยโฉมนี้ก็เปลี่ยนโฉมได้นะครับ เปลี่ยนกันชนหน้า ไฟท้ายไฟหน้า กันชนหน้าก็จะเป็นอีกโฉมหนึ่งเป็นปี 12 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ นานๆจะได้เจอนะครับสำหรับ 2.0G โรงงานนะครับ ถือเป็นตัวพิเศษครับผลิตออกมาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนได้สั่งซื้อนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ใครชอบความแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ และชอบ Altis ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ รถสวยสภาพดี การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ รถสวยมากๆครับ สีขาวมุกเลยครับ ตัวเนี้ยเนี่ยงามๆแบบนี้นะครับ ตัวจริงสวยมากเลยนะครับ ล้อก็นี่ก็เบิกมา ยางก็ลงมาใหม่ โอ้ คุ้มมากๆครับ ใช้กันได้ยาวครับ ทรงนี้สภาพงามๆ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม ใช่ชอบชมเช็ค แจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งทั่วไทยครับ